สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ ไปที่สวนนะครับ ผมก็เจอสมุนไพร นะครับ ผมสมุนไพรไทยที่หายากที่สุดเลย นี่เป็นหายากที่สุดเลยนะครับ ผมคนหาทั้งประเทศเลยนะครับ ผมเป็นสมุนไพร เอาไว้บำรุงกำลังนะครับ ผมเราใช้ต้น แล้วก็เอาไปต้มแล้วก็กินน้ำนะครับ ผมก็บำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับ ผม นี่ก็ให้น้องบอลปลูกไว้เลยนะครับ ผม เป็นสมุนไพรที่หายากมากครับผมเป็น อบเชยเถ่านะครับ ผม เนี่ยก็กำลังขยายพันธุ์อยู่ครับ ผมหายากมากครับ การปลูกขยายพันธุ์นะผมไปขุดมาจากสวนยางเลยนะครับ ผมไปเจอมาดีใจมากเลยนะครับ ผมไปเจอ เป็นสมุนไพรที่หายากนะครับ ผมก็ขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ ผม เพราะว่ามันจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ผม อนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ ผม ให้เด็กๆก็ปลูกไว้นะครับ ผม ไม้มันจะสั้นไปหรือเปล่าบอล ต้องให้สูงสูงหน่อย
ไม้สั้นไป
นี่นะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปมัดไว้ตรงนั้นอีกนี่นะครับ ผมใครที่เจอที่ไม่รู้จักก็มาดูคลิปนะครับ ผม ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่มันจะเป็น สมุนไพรที่เขาเอาไปดองกับเหล้า แล้วต้มกินนะครับ ผมกินน้ำเหมือนพวกใบกระท่อมเหมือนกันนะครับ ผมแต่ตัวนี้จะหายากนะครับ ผม นี่ฮะ เจอในสวนนะดีใจเลยนะครับ ผม นะครับผม ก็มาปลูกไว้นะครับ ผมปลูกด้วยกระถาง DIY เลยนะครับ สมุนไพรที่หายากนะครับ ผมใครที่ไม่รู้จักก็ ลองมาศึกษาดูเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ผม ต้นกำลังสวยงามเลยนะครับ ผมเจอน้ำฝนด้วย ยอดก็กำลังขึ้นนะครับ นี่นะครับ ยอดขึ้นอยู่ นี่นะครับ ผม ใครที่ไม่รู้จักก็ศึกษาดูเลยนะครับ ผมเซิร์ชดูใน Google ได้นะครับ ผมว่าชื่ออะไรนะครับ ผม เป็นสมุนไพรที่หายากนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผม สวัสดีครับ